สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ของแม่พร สุขุสุคนเนาะจ้ะขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องสวนอินทผลัมแม่พรจ้า อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะเพื่อนๆ แม่พรก็ตื่นแต่เช้าเด้อเพื่อนๆมาเก็บเกสรอินทผลัมจ้ะเพื่อนๆซึ่งแม่พร มีต้นอินทผลัมตัวผู้อยู่ต้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆที่ออกดอก ให้แม่พรได้เก็บเกสรจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะคือต้นนี้แหละจ้ะ อายุก็สามปีแล้วแหละเพื่อนๆ พฤษภาก็ฮอดสามปีเนาะแม่พรก็ได้เก็บเกสรไปได้เด้ สามรอบแล้วจ้ะสามปีแล้ว ออกดอกไวจ้ะเพื่อนๆสองปี สองปีครึ่งเพิ่นก็ออกดอกให้แม่พรออกช่อดอกเกสรปีแรกแม่พรเก็บได้สองสองช่อ เกสรนะจ้ะเพื่อนๆ ปีที่สองนะแม่พรเก็บได้สี่ปีนี้จ้ะเพื่อนๆนี่ปีนี้แม่พรเก็บไปรอบ สามรอบสองรอบแล้วจ้ะเพื่อนๆรอบแรกอะ สี่ดอกรอบที่สองนี่หกดอกจ้ะเพื่อนๆ บัดนี้ก็อีกรอบที่สามแล้วนี่เพื่อนๆนี่ หลายบัดนี้ แม่พรก็บ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์หยังดอกเพราะแม่พรซื้อหน่อมาจากตลาด นะ บานเลยจ้ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้หอมหอมแม่พร เอาเฝ้าเบิ่งอยู่ แม่พรเก็บเกสรไปเลยเด้ สุดก่อนก็ได้เพื่อน สุดก่อนได้ หกดอกเนาะ ก็ได้หลายอยู่แม่พรก็เก็บเกสรไว้แม่พรเอาธรรมดาง่ายๆเกสร ตัดแล้วแม่พรก็ไปตากแดดเพิ่งแดดไว้ แม่พรก็ขอเอาเกสรจ้ะ เพราะว่าแม่พรบ่ได้มีหลายต้นจ้ะ แต่ปีนี้ปรากฏว่าเพิ่นออกช่อดอกให้หลายหลาย เนี่ยอันนี้ก็อีกตั้งหลายช่อหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เป็นยี่สิบจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแม่พรบ่ได้เว้าเอาเด้อเนี่ยเพื่อนๆนับเอาเด้อเนี่ย เนี่ย ชนกันเนี่ยสองดอกเนี่ย ชนกันมาจากฝั่งนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ชนกันนะ โอ้ ยังมีอีกหลายจนถึงยอดพุ่นจ้ะเพื่อนๆเกสรเยอะแยะเลย แต่แม่พรก็ เก็บไว้จ้ะเพื่อนๆใส่ช่องฟิตไว้ผสมแป้งไว้ตามที่หมู่เพื่อนแนะนำเนาะ ใน YouTube นั่นแหละเพื่อนๆแม่พรเก็บไว้แต่ปีกายนี่ก็ได้หลาย ของปีกายนี่แม่พรก็ไม่ได้มาผสมดอกเก็บไว้ซื่อๆเอาของปีนี้เพราะของปีนี้แม่พรก็มีหลายเนี่ยช่อดอกมันก็บ่ได้ใหญ่จ้ะเพื่อนๆนี่ แม่พรก็สิตัดเอาแล้ว ตัดเอาเลยกาบดอกคนแม่พรก็เก็บไว้ อ๋อเพื่อนๆอีกฝั่งนี้ได้เนี่ย ยังมีให้เห็นอยู่แม่พรก็ เลาะน้ำออกนะเพื่อนๆน้ำหลายพันนี้แต่แม่พรก็บ่ฮู้ว่าพันหยังเนาะแต่ก็สามารถเก็บเกสรผสมได้เนาะเพื่อนๆเนาะแม่พรผสมไปแล้วปีนี้แม่พรมีอยู่ต้นเดียวที่ผสมได้ จ้ะออกตัวเมียนะจ๊ะเพื่อนๆต้นเดียว ที่แม่พรผสมได้ก็มี อยู่หกเจ็ดช่อพอเด้แม่พรก็เอาไว้หมดเก็บหมดแต่แม่พรก็สิแต่งลูกออก สิบ่เอาไว้ลูกหลายจ้ะเพื่อนๆเนาะ เนาะ สะอ่อนบ่เพื่อนๆพอ แม่พรมีเกสร ตัวผู้แล้วเอาไว้ผสมแม่พรมีทั้งหมดเนื้อเยื่อสิบสี่ต้นหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเก็บไว้ผสมปีหน้าเนาะ ทั้งหลังก็มีจ้ะเพื่อนๆต้นที่ปลูกด้วยหน่อที่แม่พร สิเอาไว้เห็ดตัวผู้ แต่บ่ออกดอกปีนี้ปีกายนี่ออกให้เห็นสองดอก ปีนี้บ่มีจ้ะเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆเบิ่ง อ่ะแล้วแม่พรสิพาไปเบิ่ง ตัวเมียเนาะแล้วแม่พรสิมาตัดเอาตัวนี้ แม่พรก็เฮ็ดง่ายๆตัดเอาธรรมดามีดตัดเอา ใส่ถาดตากไว้ แม่พรก็เคาะเอา ที่เหลือก็บ่ได้ ไอ้ใส่เครื่องดูดฝุ่นดูดหรอก จ้ะเพื่อนๆไปเบิ่ง ตัวเมียเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะเพื่อนๆอินทผลัมตัวเมียที่แม่พรปลูกไว้ สามปี พฤษภาคมฮอดสามปีจ้ะเพื่อนๆสองปี เก้าเดือนเนี่ยออกดอกแล้วแม่พรผสมเลยเด้ เกสรก็ได้ผสมเอง เพื่อนเห็นง่ายๆแม่พรก็ ใส่อันกระป๋องแป้งนั่นแหละมาฉีดใส่ นี่เพื่อนมันก็สิแตกออกมา หลายช่อ ไล่ๆกันออกมา เพื่อนอย่างงามเลย เกสร เยอะแยะเกสรแม่พรก็อุบใส่หุบใส่นะเพื่อน นี่ช่อแรกนี่ออกวันที่สามกุมภาเนี่ยจ้ะเพื่อนช่อแรก ช่อต่อมาก็ช่อนี่ วันที่ห้ากุมภาเพื่อนๆเนี่ย ต่อมานี่ก็วันที่เจ็ดกุมภาเพื่อนๆ เจ็ดกุมภา แปดกุมภาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เก้ากุมภาเนี่ยเพื่อนไล่เลี่ยกันมือต่อมือเว้นสองมือนี่เนี่ยยังดอกนี่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย ห่างกันแค่นี้สามกับห้าแค่นั้นจ้ะเพื่อนก็ผสมไล่ๆกันมาจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นเกสรตัวเมียเป็นต้นตัวเมียจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนผสมผสมสองเทื่อ ซ้อนกันเนาะ ผสมสองเทื่อเว้นมือมาผสมแต่ก็สิก็ยังบ่ฮู้คือกันว่า สิติดบ่แม่พรก็มือใหม่เนาะเรียนรู้ไปเรื่อยๆตามหมู่ตามพวกเนี่ยอันนี้แม่พรเอามาใส่อีก เพื่อนสิมาผสมอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าเบิ่งเนาะก็สิออกมาเป็นสามแฉกบ่ ปีแรกเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะสวนน้อยๆสวน ครอบครัว ความชอบความอยากความมักกินก็เลยซื้อมา เนี่ยตัวตัวเมียจะเพื่อนๆตัวนี้ เนาะได้แล้ว รุ่นแล้ว สองปีเก้าเดือน จ้าเพื่อนๆตัวเมียนะเนื้อเยื่อที่แม่พรซื้อมาจากเป็นเนื้อเยื่อเนาะ ทั้งหมดนะแม่พรมีสิบสี่ต้น แต่แม่พรแบ่งเป็นสองแปลงนี่เพื่อนอันนี้สิเป็นโคนิซี่นี่ สองปีเต็มเลยเพื่อนๆเนี่ยสองปีเต็มเมื่อปีนี้แหละ ปีกะไอ้วันนี้แหละ นี่เพื่อน สองปีเต็มสองปีกว่าแม่พรขอโทษหลายๆสองปียามฝนเนาะ ก็ผ่านมาสองปีกว่าแล้วแหละเนี่ย ต้นนี้ก็สองปี สองปี สองปีแปดเดือนนะรุ่นนี้เพื่อนๆสองปีแปดเดือนเพราะแม่พรลงหลังตัวที่ออกดอกเดี๋ยวเพื่อนๆ นะแม่พรก็ขอโทษเนาะจำผิดจำถูกเพราะว่าบริจดเพื่อนๆเอาแต่ความจำธรรมดาเนี่ย เนาะ แบบพันธุ์นี่แปลกกว่าหมู่เพื่อว่าใบเพิ่นสิบ่คือหมู่ ต่างกันกันนี่ก็คือฮู้แล้วว่า เพราะว่าซื้อมาจากตลาดเป็นหน่อต้องการตัวผู้นั่นแหละเพื่อนๆที่แรกแม่พรว่า สิตัดออกเพราะว่าพวกนี้ใหญ่แล้วต้นนี้ใหญ่แล้วสิตัดออกวันนี้เพิ่นเพิ่นมาออกดอกให้หลายแม่พรว่าสิเอาแต่พวกที่อยู่ทางหลัง ต้นนี้แม่พรปลูกไว้สวนหลังบ้านนั่นแหละว่าสิเอาไว้ เอาเกสร เพื่อน วันนี้เพิ่นให้เกสรหลายแม่พรก็เลยสิ เก็บไว้แล้วบัดนี้ เพื่อนแล้วก็ใหญ่ไวอันนี้ก็เป็นโคเนซี่เด้อเพื่อน พอเล่งแล้วเล่งฝุ่นเล่งปุ๋ยแล้วเนี่ย มื้อนี้แม่พรก็สิหดอัน สิหดน้ำมักเด้อมื้อนี้เพื่อนๆคลิปต่อไปนี้พรสิเฮ็ดหดน้ำมักเด้อเพื่อนๆนี่ มาจ้ะเพื่อนๆมาตัดเอาเกสรอินทผลัมแม่พรแม่พรบ่ได้ขี้ถี่ขี้เหนียวเด้อ เกสรแม่พรก็แบ่งปันเพื่อนๆที่อยู่ในหมู่บ้านนี่เพิ่นบ่มีเกสรตัวผู้ เนาะ มันมีเกสรตัวเมีย มันมีต้นตัวเมียบ่มีตัวผู้แม่พรก็ให้ ให้เพิ่นไปผสมนะเพื่อนๆแม่พรก็บ่หลายดอกแต่แม่พรมีเกสรเหลือเฟือ นะเพื่อนๆมาจ้ะมาตัดเอาเกสร หอมหอม หอมเย็นชื่นใจจ้ะเพื่อนๆ เกสรอินทผลัมตัวผู้จ้า